เดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวกันก็แล้วกันคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวก็จะรายงานนะคะตัดสลับกลับมาแต่ทีนี้ดิฉันขอพาไปดูในกลุ่มของคนที่จะต้องได้รับการเยียวยาจากความเสียหายจาก การประทะที่กัมพูชาโจมตีเรามานะคะคุณผู้ชมดีเดย์ค่ะวันนี้ 6 ตุลาคมจะได้รับเงินโอนเยียวยา จากผู้ที่ประสบภัยเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม3จังหวัดค่ะที่จะได้รับเงินเยียวยามีจังหวัดอะไรบ้างบุรีรัมย์ศรีสะเกษ
ครับ
และก็สุรินทร์อย่างชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์ค่ะตอนนี้ถือว่าได้รับเงินแล้วนะคะก็ทยอยไปกดเงินเยียวยากันไปใช้แล้วก็บางส่วนบอกว่าฉันก็พร้อมที่จะอพยพนะเนี่ยค่ะเราไปดูสำรวจนะคะ บรรยากาศกันสักนิดหนึ่ง มากดเงินกันธนาคารสาขาต่างๆในอำเภอสังขละที่สุรินทร์เนี่ยแหละค่ะก็ต่อแถวกันแบบนี้เพราะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม IBM 21ไอ้จรวดเนี่ยที่กัมพูชามันยิงมาทางบ้านเราเนี่ยบ้านเราผู้บริสุทธิ์ได้รับความเสียหายกันเยอะแยะนะคะ อย่างท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านอำเภอสังขละคุณเปรมกมลยาดีไปกดเงินเพื่อที่จะสำรองใช้ในยามจำเป็นและเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินซึ่งเราไม่รู้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงขอบคุณทหารที่ปกป้องและก็รักษาอธิปไตยและได้คืนมาตามที่แม่ทัพภาค2คนเก่าเคยบอกไว้ ส่วนปราสาทคณาค่ะปราสาทคณาที่ชายแดนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าอยากให้รัฐบาลทำเต็มที่เพราะมันเป็นของไทยพิสูจน์ให้รอดรู้มันไปเลยว่ามันเป็นของไทยนะคะตลอดแนวชายแดนเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจจริงๆเลยว่าเขมรมันรุกล้ำมาก่อนมันจะถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมเขาก็เลยย้ำว่าอยากให้มีการทำกำแพงตลอดแนวเขตแดนประเทศไทยเพราะอนาคตไม่รู้ว่าเขมรจะบุกรุกล้ำเข้ามา อีกมากน้อยขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมนี่คือความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่และหัวใจสำคัญเขาก็คืออยากจะให้มีรั้วรอบขอบชิดนะคะมีบ้านก็ต้องมีรั้วบ้านอะไรแบบนี้นี่คือความรู้สึกของชาวบ้านขออีกสักคนได้ไหมคะ
ครับ
ชาวบ้านอำเภอกับเชิงค่ะคุณสมดีอายุ 66 ปีก็มากดเงินเหมือนกันบอกว่าจะเอาไปใช้จ่ายในช่วงนี้แหละและส่วนหนึ่งตัวเองก็เตรียมข้าวของไว้อพยพรอแล้วคิดว่าเดี๋ยวน่าจะยิงกันอีกแน่ๆแต่ก็ไม่อยากให้เกิดเพราะว่ามันลำบากเวลามีการยิงกันทีอยากให้มันจบๆเพราะทุกวันนี้นอนไม่หลับแค่เสียงฟ้าร้องก็ยังผวานะคะ
เอาเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสระแก้วนะครับผู้ประสบภัยบางคนได้รับเงินเยียวยาครัวเรือนละ 5,000 บาทแล้วก็ทยอยออกมากดเงินกันก็ค่อนข้างคึกคักเลยนะครับวันนี้คุณรังสิมันต์โรมนะครับประธานกรรมการทหารสภาผู้แทนราษฎรเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับออกไปพบปะกับผู้ว่า ราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามความคืบหน้าในการให้การช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการ ทางด้านของผลจาก เหตุการณ์ปะทะกันในครั้งนี้ด้วยทางด้านของกรรมการทหารเน้นย้ำนะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเร่งติดตามความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาจากรัฐบาลโดยบรรเทาให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็มีการให้กำลังใจกับพี่น้องตามแนวชายแดนต่อไปด้วยหลายคนได้เงินแล้วนะอ้าวนี่ฮะ
อืม ค่ะ